Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม webpage Maker ครั้งที่ 4 เป็นการสร้างแถบ Navigation Bar หรือว่าแถบลิงก์นะครับ เพื่อลิงก์ไปยังหน้าเพจต่างๆ ตามต้องการนะครับ เข้าไปคลิกที่ Navigation Bar เลยครับ ที่ปุ่ม Navigation Bar ครับ คลิกปั๊บ กรอบให้รูปแบบของแถบนำทางก็จะขึ้นมาครับ ก็ให้เราเลือกตามต้องการเลยนะครับ ว่าจะเลือกแถบไหนนะครับ สมมติว่าผมเลือกแถบที่ 2 สีเขียวนี้นะครับ เราก็คลิกที่แถบนั้นเลยนะครับ คลิกปั๊บแล้วก็ติ๊กที่โอเคเลยครับ ก็จะขึ้นกรอบมาให้ป้อนข้อมูลนะครับ ตรงที่ Page Marker นี้นะครับ เราก็ลบออกนะฮะเพื่อพิมพ์ หัวข้อที่ต้องการนะครับ เช่นหน้าแรก พิมพ์หน้าแรกนะครับ ทีนี้ส่วนที่เหลือนี้เราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ใช้นะครับ คือให้ลบออกครับ ลบออกอันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 ก็เหลือเพียงคำว่าหน้าแรกนะครับ ทีนี้ส่วนตัวอักษรตรงนี้นะครับ ตัวอักษรคำว่าหน้าแรกนะครับ เราก็เข้าไปแก้ไขได้ครับ จะเพิ่มให้ตัวโตขึ้นก็คลิกที่นี่ฮะ ตัวก็จะโตขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับ โตขึ้นโตขึ้นนะครับ นี่หน้าแรกนะครับ จะให้เป็นตัวหนาตัวบางก็ได้นะครับ ทีนี้จะให้เป็นตัวสีก็ให้มาที่สีนี่นะครับ สีนะครับ ก็เป็นสีตามต้องการนะครับ ถ้าจะให้เป็นสีเมื่อเวลาเปลี่ยนเมาส์เราก็เลือกได้นะครับ เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อได้แถบแล้วเราก็คลิกโอเคเลยครับ คำว่า layout อ๋อลืมไปคำว่า layout นี่นะครับ ก็หมายถึงว่าจะให้แถบเนี้ยอยู่ในแถบตั้งหรือแถบแนวนอนนะครับ อันนี้ก็เลือกดูนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ ติ๊กโอเคเลยครับ เราก็จะได้คำว่าหน้าแรกเห็นไหมครับ หน้าแรกได้ตัวอักษรหน้าแรกแล้วก็จับเลื่อนไปวางตามต้องการนะครับ มาวางตรงนี้นะครับ เราก็ได้หน้าแรก ทีนี้การสร้างลิงก์ หน้าแรก ก็คือหน้า Index ของโปรแกรมนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปใส่ URL ของมันนะครับ เข้าไปใส่ URL นะครับ เข้าไปที่ Edit นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาก็จะขึ้นมาให้แก้ไขนะครับ Edit Navigation Bar นะครับ ติ๊กที่ Edit Navigation Bar แถบ URL อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาพิมพ์คำที่ว่า blank คือว่างเปล่านะครับ พิมพ์คำว่า index html นะครับ index.html ครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กโอเคเลยครับ ติ๊กโอเค แล้วก็จะได้ แถบลิงก์หน้าแรกนะครับ หน้าถัดมาเราก็จะสร้าง เป็นหน้า Product หรือสินค้าเป็นต้นนะยกตัวอย่างนะครับเนี่ยครับ สร้าง Product นะครับ Product ก็จะเอาสีอื่นบ้างนะครับ เอาสีอื่นเอาสีส้มนะครับ ก็ติ๊กที่นี่แล้วก็ปั๊บ ครับ ก็ลบแถบนี้ออกนะครับ ให้เหลือเพียงแถบเดียวนะครับ ก็เป็นสินค้านะครับ สินค้า ของเรานะครับ เท่ๆหน่อยนะครับ ก็เพิ่มตัวอักษรให้โตขึ้นหน่อยนะครับ เป็น 15 14 15 โอเค เต็มจอเลยนะครับ แถบแล้วก็เปลี่ยนสีซะบ้างก็ได้นะครับ เป็น สีม่วงนะครับ สีม่วงสีชมพูก็มาแก้เป็นตัวนี้ก็ให้เป็นสีเขียวนะครับ ครับ ก็โอเคไปครับ เราก็จะได้แถบสินค้านะครับ สินค้าของเราตัวนี้เราก็ควรจะเปลี่ยนมาให้เป็นลิงก์เพจที่2นะครับ คือหน้าที่2นะครับ URL ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เป็น blank URL ตรงนี้ก็เป็นเพจ2นะครับ P page 2
Strumming my pain with his fingers,
จุด
singing my life with
html ครับ เป็นเพจ2นะครับ คือเพจ1ไม่มีนะครับ เพจ1ก็คือ index นะครับ ก็ได้แล้วครับ เราก็ได้ลิงก์ ทีนี้เราไป preview ดูสิครับ preview ดูครับว่าเวลาขึ้นเว็บเราจะเป็นอย่างเป็นอย่างนี้นะครับ เราไปหน้าแรก หน้าแรกปั๊บ ก็คือตัวของมันเองนะครับ หน้าแรก สินค้าของเราติ๊กปั๊บ ก็จะไม่มีนะครับ เพราะเรายังไม่ได้สร้าง หน้าที่2นะครับ ฉะนั้นเราไปลองสร้างหน้าที่2กันดูนะครับ ยังครับยังครับ เรามาสร้างหน้าเพจกันต่อนะครับ สินค้าของเราแล้วก็สร้างหน้าติดต่อเรา นะครับ เกี่ยวกับเราติดต่อเรา นะครับ
I heard he had
เกี่ยวกับเรา ครับ
and so I came to see him to listen for a while.
เกี่ยวกับเรา นะครับ
And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เกี่ยวกับเรา
singing my life with his
เกี่ยวกับเราตัวอักษร ก็สีอะไรเดียสีน้ำเงินอ่ะ สีน้ำเงินตรงนี้ก็เป็นสีเขียวซะ โอเคครับ เกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับเราก็มาเป็น อูลอนก็ควรจะเป็นหน้าที่3นะครับหน้าที่3เรามาสร้างอูลอนกันเป็นหน้าที่3นะครับ
I felt all flushed with fever,
page 3.html ครับ
found my
ก็ติ๊กโอเคเลยครับ ได้แล้วครับเกี่ยวกับเรา อันนี้เป็นการยกตัวอย่างในการสร้างแถบเมนูลิงก์นะครับเมนูลิงก์นะครับ
Right on.